คุณเชื่อไหมว่าหลังเสียงชุมนุมสงบลง ถนนและสถานที่ต่างๆดูไม่เหมือนเดิม แต่มีภาพหนึ่งที่ทำให้เราหายใจออก กลุ่มวัยรุ่น Gen Z ถือไม้กวาดเดินเก็บซากสิ่งของต่างๆ แทนที่จะถอยหนีไปกับซากปรักหักพัง ในเหตุการณ์ประท้วงซึ่งบานปลายเป็นความรุนแรง หลายอาคารราชการและพื้นที่สาธารณะถูกเผาและทำลาย มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุข ขณะที่รัฐบาลชุดกลางและแต่งตั้งคณะเจ้าหน้าที่ทำงานเร่งฟื้นฟูและเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์ ไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มประท้วงวัยหนุ่มสาว หลายกลุ่มกลับมารวมตัวกัน แต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้ถือป้าย แต่ถือถุงขยะเก็บกวาด พวกเขาเริ่มเก็บเศษแก้ว เก็บซากขวด ถุงพลาสติก และทาสีผนังที่ถูกพ่นด้วยคำหยาบเพื่อคืนสถานที่สาธารณะให้ประชาชนใช้ร่วมกันอีกครั้ง การทำความสะอาดเป็นแค่จุดเริ่มต้น งบประมาณซ่อมแซม และมาตรการเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสีย อีกทั้งต้องจับมือร่วมกับภาครัฐ ชุมชน อาสาสมัคร เพื่อคืนความเชื่อมั่นและป้องกัน ไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก